จิตอาสาพระราชทานตำบลคำว่าตำบลจิกเทิงและตำบลนาคายอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีกว่า 100 คนนำโดยนายสุรพรหมายเจริญในอำเภอตาลสุมกำลังเร่งกรอกกระสอบทรายผสมปูนซีเมนต์ทยอยนำไปก่อสร้างฝายชะลอน้ำลำห้วยซันซึ่งเป็นลำห้วยสาขาของห้วยมะลังอยู่เขตรอยต่อระหว่างตำบลนาคายและตำบลคำว่าเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในหน้าแล้งเนื่องจากที่ผ่านมาลำห้วยซันไม่มีฝายชะลอน้ำทำให้เมื่อสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเกษตรกรก็จะทิ้งพื้นที่นาให้ร้างไม่ได้ทำการเกษตรต่อเนื่อง ฝายชะลอน้ำลำห้วยซันแห่งนี้จึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคมและน้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในวันที่ 23 ตุลาคมโดยได้น้อมนำหลักของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการก่อสร้างฝาย
คือฝายตรงนี้นี่เราเอาแนวคิดพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับว่าท่าน ให้พี่น้องประชาชนชาว ภาคเหนือเราทำโดยการ ทำฝายชะลอน้ำเนี่ย คือใช้หิน โยนหินภูเขาโยนลงไปแล้วก็ทำไม้ไผ่ตีคอกกันหินไว้เนี่ยนะฮะแต่ของเราเนี่ยมันไม่มีหิน ก็เลยใช้วิธีการนำทราย ผสมกับปูนซีเมนต์ตามสัดส่วน ที่เหมาะสม เมื่อทรายกับซีเมนต์นำมาใส่กระสอบ พอโดนน้ำมันก็จะแข็งตัวแต่แทนหินที่หินภูเขานะครับ ทีนี้ถามว่ามันจะเกิดช่องว่างใช่ไหม ระหว่าง กระสอบทรายที่มันแข็งตัวเนี่ยนะฮะเราใช้แผ่นพลาสติก เพื่อมา หุ้มกับแท่งหินแท่ง กระสอบทรายอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันรั่วไหล สามารถที่จะเก็บกักน้ำไว้ได้
ฝายมีความกว้าง 11 เมตร สูง 2 เมตร ใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น โดยเฉพาะไม้ไผ่ นำมาปักเป็นแนวยาวเพื่อเป็นหลัก ใช้กระสอบทรายผสมปูนซีเมนต์วางซ้อนทับ และใช้พลาสติกทับอีกชั้น ป้องกันการรั่วซึม โดยมีแรงงานจิตอาสาพระราชทานเป็นหลักสำคัญในการก่อสร้างฝายจนสำเร็จ เพื่อชาวบ้านทั้งสองฝั่ง รวมถึงพื้นที่การเกษตรประมาณ 150 ไร่ และสัตว์เลี้ยงได้ใช้ประโยชน์ในหน้าแล้ง
ทีนี้หลังฤดูเก็บเกี่ยวที่ผ่านมาเนี่ยหลายสิบปีที่พี่น้องประชาชนเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยในที่ดินข้างลำห้วยนี่นะฮะ ก็คือปล่อยไว้ 6-7 เดือนแล้วถึงจะทำในปีหน้าอีกทีหนึ่งหลังจากที่ฝนมาแต่ครั้งนี้พอเริ่มมีน้ำพอเราเริ่มทำเป็นตัวอย่างให้เห็นเนี่ย นะครับ ก็สามารถที่จะวัวควายสัตว์เลี้ยงกินน้ำได้อันที่หนึ่งอันที่สอง ที่คุยกับชาวบ้านก็ บางคนก็บอกว่าพอมีน้ำก็จะได้มาปลูก พริกมะเขืออะไรต่ออะไรริม
ทำเกษตรอย่างอื่นนอกเหนือจากการปลูกข้าวนี่ใช่ไหมคะ
ที่ไม่ได้ใช้น้ำเยอะ
ค่ะ
ใช้พืชน้ำน้อย
ค่ะ
เป็นพืชผักในครัวเรือนประมาณนั้นนะครับ
ฝายชะลอน้ำแห่งนี้นอกจากชาวบ้านจะได้ใช้ประโยชน์ในช่วงหน้าแล้งแล้ว ยังทำให้ระบบนิเวศของป่ามีความอุดมสมบูรณ์ เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ รสนานิยมตรง รายงาน